เมื่อวันที่ 2 เม.ย.2564 ที่ผ่านมา อำเภอแก่งคอย เทศบาลเมืองแก่งคอย พุทธสมาคมปึงเถ่ากงม่าแก่งคอย หอการค้าแก่งคอย สถานีรถไฟแก่งคอย การรถไฟแห่งประเทศไทย และพี่น้องประชาชนชาวอำเภอแก่งคอย และผู้แทนบริษัทเอกชน ห้างร้านต่างๆ ในอำเภอแก่งคอย ได้เข้าร่วมงานรำลึกสงครามโลกครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 เมืองแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลก โดยได้รับเกียรติจากนายดุรงค์ฤทธิ์ สิริวัฒนพันธ์ ท่านนายอำเภอแก่งคอยเป็นประธาน และนายประสิทธิ์ พิบูลชัยสิทธิ์ นายกพุทธสมาคมปึงเถ่ากงม่าแก่งคอย และพี่น้องประชาชนชาวแก่งคอยร่วมภายในงานด้วย โดยสำหรับการจัดงานเมืองแก่งคอยย้อนรอยสงครามโลกประจำปี 2564 นี้ ไม่ได้ถูกจัดขึ้นเหมือนทุกปีที่ผ่านมา เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 แต่เพื่อเป็นการย้อนรำลึกประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญของโลก
ลำดับต่อไป โรงเรียนพีพีวิทยาค่ะ
และความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวแก่งคอย ได้จัดให้มีพิธีวางพวงมาลา เพื่อรำลึกถึงผู้ประสบภัยทางอากาศ และผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าว ณ บริเวณอนุสาวรีย์ผู้ประสบภัยทางอากาศวัดแก่งคอย และมีพิธีทำบุญในศาลาการเปรียญวัดแก่งคอย
ลำดับต่อไปธนาคารกรุงไทยสาขาแก่งคอย มีความประสงค์ให้ทางเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพหรือบันทึกภาพในกล้องส่วนตัวให้ ก็ขออนุญาตแจ้งเรียนได้นะคะ แต่ท่านใดที่อยากได้ภาพสวยงามและก็ความคมชัดนะคะ วันนี้เทศบาลเมืองแก่งคอยเรามีด้วยกัน2กล้องใหญ่ๆเลยหลักๆนะคะ เราก็ ให้ฟรีนะคะ ให้ได้เลยนะคะ ท่านสามารถไปดาวน์โหลดเอาได้เลยใน Facebook นะลำดับต่อไปบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชนค่ะ คอยค่ะ ลำดับต่อไปพุทธสมาคมปึงเถ่ากงม่าแก่งคอยค่ะ ลำดับต่อไปนายกองค์การบริหารส่วนตำบลชำผักแพวค่ะ โรงพยาบาลแก่งคอยนะคะสวยงามมากเลยทีเดียวนำโดยนะคะท่านผอ.นะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลแก่งคอยนะคะในวันนี้พร้อมพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะพร้อมเพรียงกันชุดสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ลำดับต่อไป
เข้าไปถวายหลวงพ่อด้านในเลยครับ
คณะกรรมการ
นะ
จัดงาน
สจกำนันวันดีและครอบครัวได้นำปัจจัยมาถวายที่เรียบร้อย
และชาวอำเภอแก่งคอย
3,000 บาท
ขอขอบคุณที่ท่านได้เสียสละเวลา
นะครับ แล้วก็คุณวิชัยคุณอมรพรชนะเลิศรัตน์นัมเบอร์วันกันเลย
มาเป็นประธานพิธีวางพวงหรีด เพื่อรำลึกถึงผู้ประสบภัยทางอากาศ
ตอนนี้ก็ให้หลวงเขาที่สุภาพ
ในการตลอดจนวัดวาอารามในตำบลแก่งคอย
นะครับ
เสียหายยับเยิน มีชาวแก่งผู้ประสบภัยทางอากาศ
ขอความกรุณาช่วยขยับรถด้วยนะครับ
พิธีวางพวงหรีดรำลึกถึงผู้ประสบภัยทางอากาศ
ถ้าเป็นรถกทมก็สามารถ
ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ประจำปีพุทธศักราช
ชื่อได้เลย กรุณาครับ
4
นะครับ
กราบเรียนเชิญ
เพื่อรำลึกถึงผู้ที่ล่วงลับที่ประสบภัย
มาชมเชยพระพุทธมนต์ในการทำบุญทักษิณานุปทาน
ทางอากาศจากสงครามโลกครั้งที่
นะครับก็จะได้กราบนิมนต์ขึ้นสู่อาสนะสงฆ์
2 ซึ่งทางตำบลอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติมิตรผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นคณะญาติโยม
ก็ถือว่าเป็นกุศลเจตนาอย่างหนึ่งของพี่น้องชาวอำเภอแก่งคอยนะครับที่มีความรักความห่วงใยผู้คนอื่นนะครับทั้ง
ที่จะมาร่วมฟัง พระธรรมสุมนศักดิ์ณเถรานุเถระ ในพระพุทธมนต์ในการทำบุญทักษิณานุปทานนั้นก็
ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับให้ดำรงอยู่อย่างมั่นคงนะครับผมก็ต้องขอชมเชยนะครับ
ขอ ความเข้าใจขอความกรุณาช่วยขยับด้วยนะครับ
แล้วก็
ขอกราบอาจารย์ครับขอความกรุณาช่วยขยับด้วยครับ
สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมก็ขออยากให้เราทุกคนในที่นี้นะครับ ได้รำลึกและตระหนักถึงความเสียสละให้เราคงนึกถึงว่าสงครามนั้นเนี่ยมีแต่เรื่องที่สูญเสียนะครับ
แม่นำ ก็ทำบุญด้วย
เพราะฉะนั้นให้เราพยายามอยู่กันด้วยความรักสามัคคีนะครับให้อยู่กันด้วยอย่างเป็นพี่น้องด้วยความสงบสุขนะครับ
เด็กหญิง ตะลง
แล้วก็ท้ายสุดนี้นะครับ
นามนกเด็กช
ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ
วา
แล้วก็
ค่ะขออนุญาตขอบพระคุณนะคะในส่วนของท่านประธานในพิธีในช่วงนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญหน่วยงานเทศบาลเมืองแก่งคอยนะคะวางพวงหรีดหน้าอนุสาวรีย์ค่ะ
นะครับ ได้เดินทางเข้ามา ที่ เด็กหญิงปากทองเกียรติพระบาทดี นะก็จะเดินทางเข้ามาสู่สถานีนินาบุญ นะเพื่อมาในเรื่องของการ ทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศถวายหลวงพ่อลาทางวัดแก่งคอยเรา นะก็ได้เดินทางมา เรื่อยๆนะครับเพื่อพระสงฆ์ นาลีรัตน์ตอนนี้นำทาโกยากิมา นาลีรัตน์ไพฑูรย์ทาโกยากิ และก็นำซองมาร่วมบุญด้วย ร้านชาวนิช ร่วมบุญมาด้วยเดี๋ยวไปมอบให้อันนี้ของเจจู ทาโกยากินี่มันเป็นยังไง เดี๋ยวอาจารย์อยู่ตรงนี้นะดูยังไงจะขึ้นถวายพระ ข้างบนนี้6โต๊ะและก็ด้านล่างผักเยอะๆครับขอกราบนิมนต์นะครับด้วยความเคารพด้านในเลยครับตอนนี้หลวงพ่อ เจ้าวาดนั่งอยู่ด้านใน นะครับขอกราบนิมนต์พระถอดด้านบนเลยครับนิมนต์ถอดด้านบนเลยครับ
แต่ขี่รถสักยานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่ไปทุกถิ่นสถานขี่รถสักยานไปกับ
ไปจนเขาเหนื่อยอ่อน ขี่ไปจนเขาเหนื่อยอ่อนป่าสองลมคือเกษตรสมบูรณ์ป่าสองลมคือเกษตรสมบูรณ์
สร้าง
<laughs>
ครับพี่น้องที่ทำพิธีการทางด้าน วางพานพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ผู้บรมมาแล้ว
จากนั้นทางพุทธสมาคมปึงเถ่ากงม่าแก่งคอยได้เป็นเจ้าภาพในการจัดกิจกรรม ถ่ายภาพนิ่งแบบพาโนรามาและบันทึกภาพวิดีโอที่ใช้ในการจัดทำสารคดีสั้น อิงประวัติศาสตร์รำลึกเหตุการณ์สำคัญสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยร้านดีคอมพิวเตอร์โซนไอทีศูนย์ซ่อมหรือ DC Studio ได้รับมอบหมายให้จัดทำภาพพาโนรามาและบันทึกวิดีโอประวัติศาสตร์ ณ บริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟแก่งคอย บริเวณอาคารด้านซ้ายและด้านขวา ที่จะมีการรื้อเพื่อก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง และการรื้อย้ายพื้นที่บริเวณสถานีรถไฟบางส่วน ทั้งนี้ยังได้มีการแสดงรำประกอบดนตรีรำวงของชมรมการท่องเที่ยว และสิ่งสำคัญคือการถ่ายทำและการบันทึกภาพเพื่อเก็บรักษาและอนุรักษ์ไว้สำหรับการศึกษาเรียนรู้ และเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมาของเมืองแก่งคอยสืบไป อนุชานวลศรีผู้สื่อข่าวฟินนิวรายงาน
ที่ไหนเมื่อไร จะรำถูกใคร เจ้าขวัญใจสระบุรี เหล็กเขาใส่เสื้อแดงน้องแซงเขาใส่เสื้อลาย ชื่อ คนอื่นที่ไหนเมื่อไร จะรำคู่ใคร เจ้าขวัญใจสระบุรีเจ้าขวัญใจสระบุรี
ค่ะสมาชิกของชมรมการท่องเที่ยวแก่งคอยชมรมวัฒนธรรมอำเภอแก่งคอยนะคะก็